เรื่องราวในหลักคำสอนและพันธสัญญา บทที่ 17 อธิการคนแรกของศาสนจักร บางคนในนิวยอร์กโหดร้ายต่อวิสุทธิชนและต้องการให้พวกเขาออกจากเมือง พระเยซูทรงบอกให้โจเซฟออกจากนิวยอร์กและเดินทางไปเคิร์ตแลนด์ รัฐโอไฮโอ โจเซฟกับเอมมา ซิดนีย์ ริกดัน และเอ็ดเวิร์ด พาทริดไปที่เคิร์ตแลนด์ โจเซฟและเอมมาพักอยู่กับสมาชิกคนหนึ่งของศาสนาจักร ชื่อนูเวล เค วิทนีย์ มีสมาชิกของศาสนาจักรประมาณ 1,000 คนในเคิร์ตแลนด์ พวกเขาพยายามเชื่อฟังพระผู้เป็นเจ้า แต่พวกเขาไม่เข้าใจพระกิตติคุณทั้งหมด โจเซฟสวดอ้อนวอนและได้รับการเปิดเผย พระเยซูทรงบอกโจเซฟว่าวิสุทธิชนในเคิร์ตแลนด์จำเป็นต้องมีอธิการ อธิการจะใช้เวลาของเขาเพื่อสอนและช่วยเหลือวิสุทธิชน อธิการคนแรกในศาสนาจักรคือเอ็ดเวิร์ด พาทริด มีผู้คนเข้าร่วมศาสนาจักรมากขึ้น ศาสนาจักรต้องการอธิการมากขึ้น นูเวล เค วิทนีย์ได้รับเรียกเป็นอธิการคนที่สองของศาสนาจักร พระเยซูทรงบอกโจเซฟว่าอธิการควรดูแลคลัง วิสุทธิชนควรนำอาหาร เสื้อผ้า และสิ่งของบริจาคอื่นๆ มาให้อธิการใส่ไว้ในคลัง จากนั้นอธิการจะใช้สิ่งของเหล่านี้เพื่อช่วยวิสุทธิชนที่ยากไร้หรือขัดสน พระเยซูตรัสอีกด้วยว่าอธิการควรได้รับเงินที่วิสุทธิชนบริจาคให้ศาสนาจักร อธิการจะใช้เงินบริจาคเหล่านี้เพื่อจ่ายค่าใช้จ่ายของศาสนาจักร และเพื่อช่วยเหลือคนยากไร้ อธิการควรรักวิสุทธิชนและพยายามช่วยพวกเขา พวกเขาควรประชุมกับชายผู้ดำรงฐานะปุโรหิตและพูดคุยกันว่าควรทำอะไรบ้างเพื่อช่วยวิสุทธิชน อธิการนำวิสุทธิชนในแต่ละวอร์ด ประธานสาขาเหมือนกับอธิการ ประธานสาขานำวิสุทธิชนในแต่ละสาขา ปัจจุบันนี้มีอธิการหลายพันคนในศาสนจักร